ก็แอบตกใจเหมือนกันนะ เพราะว่าพอมีการปรับคณะรัฐมนตรีใหม่ใช่ไหมคะคุณปานปรีย์เองเดิมทีท่านก็นั่งอยู่เป็นรองนายกด้วย
รองนายกกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
กระทรวงการต่างประเทศ
นะครับก็มีการปรับรัฐมนตรีแล้วก็โปรดเกล้าเสร็จเรียบร้อยแล้วเศรษฐา 1/1 มีรัฐมนตรีหน้าใหม่6คนอย่างที่เราทราบกันนะครับ
ค่ะ
ก็มีการขยับสับเปลี่ยนกันไปมามีคนรุ่นใหม่เข้ามาเสริมทัพกันนะครับแล้วก็หลายๆคนอย่างเช่นคุณเผ่าภูมินะครับก็เข้ามาเป็นรมช.คลังด้วยเช่นกันอันนี้ก็ถือว่าเป็นรุ่นใหม่นะ40ต้นๆ41มั้ง
41ค่ะ
นะฮะก็หลักๆคุณเผ่าภูมิก็คงจะเข้ามาเพื่อที่จะดูเรื่องของ Digital Wallet เป็นหลักเลยล่ะ
ค่ะ
เพราะว่าก็เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงหลักอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับรวมถึงอีกหลายๆคนเลยนะฮะผมไม่ลงรายละเอียดตรงนั้นแล้วกันเนาะ เพราะว่าเรา search กันได้ง่ายๆแล้วก็คงจะมีการปรับไปได้เรื่อยๆแล้วก็โอ้โหรัฐมนตรีเราเยอะมากประเทศเราอะนะฮะ
ค่ะ
แต่ว่าคุณปานปรีดำรงตำแหน่งเดิมแต่ว่ามีการปรับเปลี่ยนไม่มีตำแหน่งรองนายก
ค่ะ
ถ้าเราจะมองว่ามันคือการ จัดสรรก็ตามโควต้ามันก็ใช่แหละ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นมันก็มีการปรับเปลี่ยนกันตามโควต้านะครับถึงจะปรับเปลี่ยนยังไงก็อยู่ในโควต้าอยู่ดีนะครับ ก็หลังจากนั้นก็มีการประกาศหลังโปรดเกล้า
ค่ะ
คุณปานปรีก็ประกาศลาออกแล้วก็มีจดหมายออกมานะครับ
ค่ะ
ก็ตกใจอ่ะ
เนาะ
ผมก็จับทิศทางไม่ถูกเหมือนกันผมก็งงว่าอ้าวเหรอทำไมอ่ะ ในมุมหนึ่งผมคิดว่าเป็นรัฐมนตรีที่มี performance ที่ดีมาก แล้วก็ หาเรื่องแซะไม่ได้เลยอ่ะ
ใช่ แล้วส่วนตัวเหมือนกันนะรู้สึกว่าเป็นรัฐมนตรีที่เวลาออกข่าวแต่ละครั้งอ่ะจะเป็นการออกข่าวออกสื่อแบบที่ หนิงว่าเขามีผลงานนะ
ใช่
แล้วไม่ได้ออกสื่อหรืออะไรใดๆแบบที่มันเป็นเรื่องแซะทางการเมืองหรือว่า
ไม่เค ยเลย
แซะอะไรใดๆที่เป็นเรื่องส่วนตัว
ผม คุณจะชอบไม่ชอบก็แล้วแต่คุณตำหนิอะไรเขาไม่ได้เลยอ่ะกับการเคลื่อนที่การเคลื่อนตัวของเขาการเดินทางต่างประเทศเพื่อเจรจาเรื่องตัวประกันต่างๆของเราที่ติดอยู่ตามที่ต่างๆที่มีสงครามแดงเดือดกันนะครับในช่วงที่ผ่านมาหรือแม้แต่การรับมือกับเรื่องของไทยกับ
ค่ะ
ชายแดนเมียนมาตอนนี้ สารพัดเรื่องเลยพี่ว่า เขาสุขุมมากแล้วก็เวลาแถลงก็แถลงพอดีมาก
ค่ะ
ไม่ขาดไม่เกินไม่มากไม่น้อยอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นครั้งแรกในความทรงจำของอั๋นนะฮะที่มีการพยายามที่จะยกระดับ พาสปอร์ตของประเทศไทย
อืม
ยกได้ไม่ได้ไม่รู้แต่แค่มีการพูดถึงก็เป็นเรื่องที่ดีแล้วซึ่งไม่เคยเห็นมาก่อน
ค่ะ
ว่าแบบเฮ้ยเราจะทำให้พาสปอร์ตของเราสามารถที่จะเข้าหลายประเทศได้มากขึ้นไหมเป็นคำถามนะโดยที่ไม่ต้องขอวีซ่าซึ่งมันเป็นเรื่องที่น่าปวดหัวมาก
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่เช่นกันนี่ไงก่อนที่เราจะไปขอเขาว่าให้เกียรติพาสปอร์ตของเรา
อา
เราต้องมีเกียรติก่อน
เราต้องมีเกียรติก่อน
เราเข้าประเทศเขาอย่างผู้มีเกียรติหรือยัง
อืม
บางครั้งเราก็เข้าไปแล้วเราก็ทำตัวไม่ดีกันจริงๆเราไปแล้วเราไม่ยอมกลับเราไปแล้วเราไปทำสิ่งผิดกฎหมายกันมากน้อยแค่ไหนก็ต้องพิจารณาว่า
ค่ะ
เราเป็นผู้มีเกียรติของโลกแล้วหรือยังโดยภาพรวมนะ
ค่ะ
ไม่ได้พูดถึงปณิตานะ
อาๆหนิงเข้าใจ
แต่พูดถึงเพื่อนๆของเรามากมายที่อีกเยอะแยะเลยอ่ะ
ค่ะ
ด้วยเนี่ยก็นี่แหละก็ผมถือว่าผมอัปเดตแล้วกันนะผมไม่รู้ผมจะลงรายละเอียดว่าผมจะแสดงความคิดเห็นกับการลาออกของเขายังไงแต่ผมเสียดายก็แล้วกันแล้วผมว่าไม่เป็นผลบวกต่อของรัฐบาล ไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่ แอบรู้สึกว่าแบบ ผมกลับมาเอ๊ะคุณปานปรีนิดนึงว่า
ค่ะ
เอ้าน้อยใจเหรอน้อยใจ
ว่ามันเกิดเรื่องอะไรกันแต่ท่านน่ะท่าน
อะไรอ่ะ ไม่เอาสิไม่คิดน้อยใจสิอะไรอย่างเงี้ยนิดนึง
ไม่แต่ท่านบอกแล้วบอกว่า ไม่ได้เกี่ยวกับว่าเขาไม่ท่านไม่มีผลงานเพราะท่านบอกว่าท่านน่ะทุ่มเทการทำงานให้ต่างประเทศแล้วก็เศรษฐกิจระหว่างประเทศแล้วก็ทำหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์แล้วก็เชื่อว่าเป็นประจักษ์แก่แบบนักลงทุนต่างชาติที่สนใจมาลงทุนเพิ่มมากขึ้นหรือว่าผลงานใดๆโดยเฉพาะอย่างที่พี่อั๋นบอกแหละในเรื่องของการเจรจาการจับการเป็นตัวประกันอิสราเอลกับไทย
อืม อืมอืม
นะถึง22คนแล้วก็แรงงานไทยอีก 8,000 กว่าคนหรือว่าเรื่องการที่เขาช่วยเหลือเรื่องมนุษยธรรมแก่ชาวเมียนมาที่จะฟื้นความสัมพันธ์ในอาเซียน EU อินเดีย นะประเทศมหาอำนาจอเมริกาจีนเนี่ยเพื่อลดความตึงเครียดของแบบ ทาง รัฐศาสตร์ของโลกเพื่อทำให้เราเนี่ยดูดีขึ้นในสายตาชาวโลกเนี่ยท่านก็บอกว่างานท่านน่ะท่านทำแล้วท่านก็ไม่ได้น้อยใจอะไรไม่ได้บอกว่าน้อยใจ
อืมอืม
และก็หวังว่าแบบ ท่านนายกจะปรับรัฐมนตรีครั้งนี้ก็จะทำให้ประเทศชาติเนี่ย ดีขึ้น
อืมอืมอืม
ก็เป็นการแถลงข่าวจบในการลาออกของท่านที่สวยมากไม่ว่าใคร
อืม
ไม่กล่าวว่าใครใดๆเลย
แต่ทำไมมารอให้โปรดเกล้าก่อนแล้วค่อยออก
หรืออาจจะคิดว่าก่อนหน้าที่จะมีการโปรดเกล้าจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงอะไรหรือเปล่า
ก็ไม่รู้คือวงในซึ่งก็ไม่รู้มาจากไหนอีกแล้วนะวงในซึ่งก็ไม่ได้รับการ confirm มาบอกว่า ท่านเนี่ยอยากย้ายไปนั่งคลังซึ่งก็ไม่รู้จริงหรือเปล่าอีกอาจจะไม่จริงก็ได้ แล้วก็แบบน้อยใจที่ถูกถอดออกจากรองนายก แต่ก็ไม่รู้ในเรื่องการเมืองนะจริงๆแล้วการเมืองคือการ
อืม
balance ผลประโยชน์นะครับ
ค่ะ
ในที่สุด คือ fact นะ fact ในตามความจริงก็คือการ
ค่ะ
balance ผลประโยชน์ในที่สุด ทุกรัฐบาลในโลกก็ต้องเคลื่อนตัวไปด้วยกันแบ่งสรรปันส่วนในการที่จะทำให้มันไปได้เพราะคุณไม่ได้เป็นรัฐบาลที่ได้เสียงข้างมากอย่างมากพอ
Green Morning Show.